เอวลั่นปัด ลั่นปัด ลั่นปัด เสียงเอวมันลั่น เสียงดังอะ ดังปัดปัด พี่น้องคะ สำหรับผู้ใดที่ปวดหลังค่ะ ปวดเอวนะคะ เฮ็ดเวียกเฮ็ดการเฮ็ดงานบ่ได้ แม่นมนิกกี้ศรีสกลมื้อนี้แนะนำนะคะ สำหรับคนที่เป็นกระดูกทับเส้น ปวดร้าวลงขา ชาปลายมือปลายเท้านะคะ ต้องตัวนี้เลย Unioil Uprofex กินควบคู่กันนะคะพี่น้องคะ รับประทานวันละหนึ่งครั้งควบคู่กัน ก่อนนอนแค่นั้นค่ะ รับรองว่าคุณจะมาสดชื่น แจ่มใส แม่นมนิกกี้รับประกัน เอวลั่นปัด ลั่นปัด ลั่นปัดแน่นอนเลยค่ะ <laughs> เป็นยังไงบ้างคะ นี่บอกคะ บ่ว่าสิเป็นผู้เฒ่าหรือว่าคนอยู่บ้าน ผัวเมียลูกหลาน เป็นจังได๋เนี่ยคะ เนี่ย เฮ็ดงานเฮ็ดการบ่ได้นี่ มันบ่ดีแท้เด้พี่น้อง โอ้ย บ่ว่าสิเป็นชาปลายมือ ตื่นยามมื้อเช้านี่สั่นยุบยิบยุบยิบยุบยิบ แน่นอนเลยนะคะ แม่นมนิกกี้รับประกัน ดูสินะคะ เอวดี แต่ก่อนก็บ่ดีปานนี้เด้ค่ะ ได้กินตัวนี้แล้วก็เป็นจังได๋ล่ะคะ เป็นจังได๋ล่ะคะ <laughs> มาตรฐานบ่คะพี่น้อง อย่าลืม Unioil Uprofex นะคะพี่น้อง กินคู่กันแค่นี้เป็นผลิตภัณฑ์นะคะ เสริมอาหารคุณภาพนะคะ แน่นอน มี อย. 100% ผ่านมาตรฐานนะคะพี่น้องค่ะ